ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมนะเกมเมอร์โวนะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft โปรเจกต์ใหม่ของเราเองนะผมก็คือเอาชีวิตรอดกับเพื่อนตัวจิ๋วนะฮะนี่ก็ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่ารัฐทุยนะฮะ ก็เป็นหนูสีน้ำตาลก็ใช้คำสั่งได้ปกติครับผมก็เพิ่งเปิดมานะทุบกล่องกันก่อนนะผมเดี๋ยวได้ของมีอะไรบ้าง ก็จำเป็น แอปเปิลสวย มาหมดเลยแล้วคน อย่างแรกเราต้องตัดไม้นะ ไอ้หนูนี่เราเอาขึ้นหัวไปดีกว่าครับผม กดชิปที่ขวานะในการเอาหนูขึ้นหัวนะฮะ เราตัดไม้กันเฮ้ยลืมว่าผมลงมอดทุบอันเดียวของทุบอันเดียวหายหมดนี่หว่าลืม <laughs> นี่ครับผม ปุ๊บ ไม้อกไม้อกไม้อกเลยนี่ยังไม่เปลืองแรงฮะประหยัดเวลาได้เยอะครับผมฮะผมก็ทำการลงมอดไปประมาณเยอะพอสมควรนะ โอเคไม้เอาเยอะๆหน่อยกันเอาสักแพ็คสองแพ็คก็ดีเหมือนกันครับผม โอ้มีผึ้งด้วยว่ะเอ้ยดีดีดี ผึ้งก็จำเป็นนะผมต้องใช้รังผึ้งเหมือนกันนะผม อยากสร้างบ้านที่เรียบๆอ่ะ ว่าจะทำฟาร์มผึ้งอยู่พอดีคิดไปพอดีเลยโอ้ พื้นที่ดีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นที่ราบก็ได้ใครจะรู้ ไม่มีวัวว่ะฆ่าวัวแป๊บ เราแปลงครับผม ทำโต๊ะครับเราจะทำ แท่งไม้ก่อนเอ้าไปครับที่มันทำไม ช่างมันนะผม ในขั้นแรกผมว่าเราเอาหินก่อน เราควรทำดาบหินก่อนนะผมที่ขวานหินแล้วก็ pickaxe หินอะไรแบบนี้เพิ่มนะ เรามีทุบอันเดียวหายไหม เอ้าโอ้โหลืมไปผมปรับเป็น 5x5 ได้ครับผม <laughs> ผมตอนนี้ก็หน่อยอะเพราะว่าผมยังไม่เข้าใจกับ mod นะเพราะเป็น mod ที่ผมแบบเล่นครั้งแรกนะมาแบบนี้ ผมเล่นครั้งแรกครับ mod พวกนี้เนี่ย โอเค แตกหมดไหมเนี่ย ถือว่าได้หินมาเยอะดี ถือว่าประหยัดนะผมประหยัดไม่เสียเวลามากนะ เอา pickaxe มา แล้วก็ขวานนะผม โอเค โอ้ยจะมืดแล้วเหรอโหมืดโคตรเร็วอ่ะ ก็ไม่ได้เสียวาอะไรแล้วครับผม อ๋อ เอา หน่วงอย่าเพิ่งหน่วงตอนนี้สิลูก โอเค มีแก่ไหมเนี่ย โอ้โหอย่าเพิ่งเกิดสิ โอ้ย ตีดีดีกว่าไม่โดดละโอ้ เราฆ่าหมดก็ได้วัวเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะไม่ใช่สีเพื่อไม่ได้ใช้ก็คือมันอยู่ไกลแบบไกลบ้านเราคงไม่สร้างบ้านแถวนี้หรอก คือเรากว่าจะลากไปถึงบ้านน่าจะลำบากนะ เดี๋ยวเราควรไปสถานที่ไกลๆก่อนดีกว่า โอ้ creeper สวัสดีจ้ะ ไม่ยุ่งแล้วกันครับผม สถานที่แรกนี่ผมอยากเจอหมู่บ้านนะ หมู่บ้านจะมีไหมเนาะ แกะอยู่ไหนหมดนะมีหมูด้วยหมูเยอะหมูเยอะ โอเคถือว่าดีครับผมเจอหมูนี่ ผมไม่อยากปล่อยหนูลงนะเพราะว่ามันตีรัตทุยเราได้ครับผมรัตทุยเราคือพวก monster จะจัดการหนูนะฮะประมาณนั้นนะผม น่าจะนะไม่รู้ผมกันภัยไว้ก่อนน่าจะฆ่าแหละเพราะเป็นหนูของเรา โอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน ปั๊บโอ้ยปั๊บปั๊บโอเค โอ้ยตัวโอ้ซอมบี้เล็กซอมบี้เล็ก อะไรโอ้ย ตีไม่โดน ว่ะ อ๋อ ก็คือขออภัยที่ยังเล่นอ่อนประสบการณ์คือไม่ค่อยได้เล่น 1.16.5 เท่าไหร่นะฮะ คือผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมเป็นคนที่แบบเล่น ประมาณแบบ 1.7.10 ประมาณนี้ครับผมก็ 1.8 อะไรแบบเนี้ยคือไม่ค่อยได้เล่นนะพวกขนาดมอด 1.16.5 เนี่ยคือยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะส่วนมากก็เล่น 1.12.2 ประมาณนั้นแหละไม่เกินนี้หรอกครับผม เดี๋ยวจะเริ่มเล่นให้แบบเปลี่ยนเป็นนิสัยก่อน นี่ขนนกเอ้ยขนไก่ไม่ใช่ขนนกดิขนไก่เราก็ใช้นะฮะ มีประโยชน์เหมือนกันถ้าผมเราสามารถทำโอ้โหตัวนี้ไม่ยุ่งขี้เกียจสู้อ่ะ โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหเป็นเหมืองด้วยว่ะ น่าจะมาฟาร์มของมันแน่แถวนี้เลย แป๊บนึงกินเนื้อก่อน แกะอยู่ไหนนะนี่ไง แล้วเจอเจ้าแล้วข้าเจอเจ้าแล้ว ข้าเจอเจ้าแล้วไอ้แกะน้อย แกะสีที่จริงควรเก็บแกะสีไว้นะแต่ขี้เกียจนะเฮ้ยทำสีเองก็ได้ นะไม่ยากหรอกสีอ่ะ แล้วก็ ไหน ปุ๊บ วางเตียงก่อนเอา แล้ว ต้องทำสีเดียวกันเนาะลืม1.16 นี่เอาสีต่างกันเหมือนอันอื่นไม่ได้ อะไรแป๊บใจเย็น อุ้ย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  อุ้ยอ๋อโนนูนูนู ชิบหายแล้วตาทุยกู ตาทุยตาย มันกัดแล้วทุยเราได้เหรอ น่าจะเอาเก็บไว้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้ โหรัตทุย <laughs> กินรัตทุยโอ้รัตทุยตายเลยชิบหายแล้ว เดี๋ยว มาทานกัน โอ้ยอย่าพึ่งดิ อยู่ไหน มา แป๊บใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ ลุกลุกใจเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวขอนอนหน่อยดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย อยู่ที่สูงก่อน ที่สูง ขอครับแจ้งมาดิ ไม่ได้นี่หว่าเก่งตัวนึง แกะเดี๋ยวหาแกะตัวก่อน โอ้ยตายแล้วลืมตอนนี้ก็จะเช้าแล้วครับผม เขาเผาเนื้อจนแบบจะเช้าเลยอ่ะมาใกล้สู่ที่รุ่งโรจน์ละน่าจะเลยลูกพ่อเปิดคลิปมาลูกก็ตายเลย โอ้โหยังไม่ได้ใช้งานเลยโอ้โหแล้วจับใหม่ก็ได้นะแล้วจะทุย ไม่ยากคนเลยไม่ยาก มา พอแหละ ฮ่าฮ่าช้าแล้วพวกเจ้าก็อ่อนแอครับ เราคือแบบหนึ่งในใต้ล่าบอกเลย อยู่ไหนไหน มาอยู่แล้วกัน ออกเดินทางต่อไปละ โอ้ไอตัวนั่น ลงเหมืองไหนดีกว่า <laughs> นี่เหมืองนี้แล้วกัน เราขออย่างแรกคือ เอาเดียว ลงก็ลงก็ได้ ทดสอบความสามารถ เหลือไว้หน่อย <laughs> เดี๋ยวไปใช้กัน ไว้ ใจเย็นสิ สอง สองรีบไปไหนโอ้โหหนอเลยเป็นเหมืองใหญ่ นึกว่าจะมีเหล็กให้สักนิดหนึ่งก็ไม่มีฮะลัช ไอไก่น้อยไอไก่ อยากเลี้ยงไว้อยู่ ก็ โอเคครับผมแถวนี้ ทีนี้ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เหมาะกับการสร้างว่า อยู่นิ่งๆดิ นะเนื้อสิ่งอื่นใดตอนแรก ผมจะลงเหมือง โอ้โหไม่ได้คิดจะทุบอันนี้เลย <laughs> ไม่ได้คิดจะทุบเลยช่างมันนะผม ประมาณตรงนี้ก็ได้ถ้าอยู่ใกล้พึ่งดีนะ โอเค ตอนนี้คือผมต้องการเหล็กเรามาทำชีสครับผมเพื่อจับหนูรัตทุยตัวที่สอง นี่จะมีจริงๆนะ โอ้ยนี่ไง ทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ โห ขุดช้ามากเราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านก่อนแล้วกันบ้านชั่วคราวนะ เก็บอะไรไม่จำเป็นก่อน เราขอเอามาอยู่ ตรงนี้มันจำเป็น เอาประมาณนี้นะ โอเค เราจะทำ pickaxe เพิ่ม3ไปเลย โอเคนี่ไง ไม่ ฐานที่ข้าโหยหา มาเลยครับผมเอามาก่อน อุ้ยผมว่าผมกลัวตกลาวาจังเลย นี่ไม่เห็นนี่หรอ นี่มันอยู่ข้างบนหัวเหรอวะ อยู่วายไหนแล้วเนี่ยเช็คดิ โอ้วาย22ที่แกนโลกแล้วนะ เนี่ยเสียงลาวาครับผมไม่ยินเสียงลาวา นี่โอ้เกือบพูด โอ้มาข้างหน้ามาข้างหน้าก่อนแป๊บนึง เราจะลืมทางนี้ไม่ได้จำไว้ จำไว้ต้องจำไว้ยิ่งเป็นคนขี้หลงขี้ลืมอยู่ โอเค ต่อข้างหน้าใช่ไหม มาตรงไหน ตรงนี้เหรอ โอเคครับผม มีอะไรข้างหลังใช่ไหม เช็คก่อน จะเอ๋เพื่อนรัก อย่าเพิ่ง แป๊บนึงวางไม่ทันละ แบบตอนแรกยังไม่อยากสู้แล้วเนี่ยต้องได้สู้จนได้ มาสิ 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 แม่ก็อยากสู้ได้เท่เนาะ โอเค เอาเหล็กกันหน่อย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวไปสำรวจแป๊บหนึ่งใจเย็น เดี๋ยวขอสร้างทางขึ้นดีๆก่อน เดี๋ยวขอสร้างทางขึ้นดีๆก่อน เดี๋ยวลืม ยิ่งมีคนขี้หลงขี้ลืมอยู่ เดี๋ยวเอาถ่านหน่อยดิ โอ้มีลาพิสด้วย อันนี้มีของดีไหมเอ่ยเช่นไดมอนอะไรแบบเนี้ย ถ้าอุดไว้แหละตรงนั้นน่าจะมาไม่ได้ นะเช็คฝั่งนี้ก่อน เพราะใกล้ๆลาวาน่าจะมีไดมอนด์ แค่น่าจะแหละ ก็ความน่าจะเป็นนะฮะ โอ้โหจะโชว์เหมืองอะโชว์ทางตัน โอ้ตายละ ไม่รู้จะมีอะไรแบบน่าตื่นเต้นอันนี้เราขุดได้ไหมน่าจะไม่ได้นะ ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูดิผมจำไม่ได้ว่าอันนี้ขุดได้เปล่าไม่ได้ ถูกละ น่าเล่นเลย ไปสำรวจทางเดิมนั่นแหละดีละ ทางเดิมอ่ะดีละโอ้โหมันก็ทางตัน แป๊บนึง เอาไม้มาดิ เอาประมาณนี้ก่อนก็ได้ ปักท็อตไว้ครับผมเดี๋ยวซอมบี้เกิด อะโธ่ โอ้ยเกือบ ละเกือบเดินเพลินแล้วกู ชอบเอาผิดอยู่เลย ไว้บนหัวมันพังก็ได้เปลี่ยน ไม่เข้าใจตัวเองจริง ลาพีชนี่ก็น่าจะใช้ pickaxe เหล็กขุดนะ น่าจะแหละ เหมืองใหญ่ไหมเนี่ย จะเอ๋มาดิ มาดิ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  มาดิมาดิ ฮ่า โอ้ยจะเอ๋เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อน love เพื่อน love เพื่อน love จะไฟเอาเหรอ โอ้ไม่ตายถึงยังวะถึงยังวะเฮ้ย เกินไป นี่ก็เกินถึงเกินไปน้อง น่าขับไปขุดเหล็กก่อน อย่าพึ่งมาตอนนี้ โอ้โหเหล็กเดียว โอเค เอาเหล็กแล้วเหล็กกลับไปเผา เหล็กกลับไปเผาเราเหล็กกลับไปเผาอยู่ ไหน ทางนี้หรอ ทางนี้ไม่มีมีแต่เหล็กถือว่าดีงดงามดีงามพระรามแปด ขุดไม่ได้วะ เผาเหล็กตรงนี้ก็ได้จริงๆอ่ะ แล้วเราจะเผาเหล็กทางกลับตรงนี้ เผาเหล็กรอ ตั้งไว้ตรงช่างมัน <laughs> ช่างมันเราส่งช่างมันแล้วกันเอาถ่านเพิ่มหน่อย โอ้โห พังไม่มีชิ้นดี พังไม่มีชิ้นดี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปักไว้เดี๋ยว ซอมบี้เกิดมันยุ่งยากครับผมอุ้ยเหมืองน่าจะใหญ่นะเนี่ย ว้าวบนน้ำก่อน จะเอ๋ ได้มองไดมอนด์ ฉันมาตามหาไดมอนด์เธอมีให้ฉันหรือเปล่าอะไรวะ แป๊บนึง มันมีหยดไฟแถวนี้เพราะว่าข้างบนต้องเป็นไฟเหรอ ช่างมัน อ๋อนี่ก็เป็นหยดโอ้อันนี้ก็เป็นน้ำว่าอยู่ในน้ำนี้ไม่ดับโง่ตั้งนานเฉย โอ้ เหมืองใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่เขาเรียกว่าใหญ่แล้วเปล่าวะ ก็มีเยอะ เฮ้ยไดมอนด์หายากวะ โอ้ยนี่ไงเพื่อนครับเจอไดมอนด์ อ้าวพ่อลูกรัก พอมาหาลูกอุ้ยสี่ก้อนสี่ก้อน กลับเดี๋ยวกลับไปเอาเหล็กก่อน ทางไหนวะลืม พี่ยังไม่ชำนาญน้อง นี่ มาสองอันเลยเอามาสองอันเลย แต่การพังด้วยอันนึง มาเอาไปข้ามมาทำไม มา มาตรงนี้แล้วกัน อาหารก็ไว้ชิ้นสุดท้าย บล็อกเอาไว้ตั้ง สองอันโอเค ครับ อย่างเช่นตรงนี้เรายังไม่ขุด ฮ่า redstone ก็เอาไปด้วย <coughs> แล้วก็อันนี้ครับผมมาทาน diamond พอมาหาลูกแล้ว โอ้ สี่ก้อนโอ้ยห้าเลย วัสอะไรคนอะไรจะดวงดีขนาดนี้ ฮ่าฮ่า ดวงดีเหลือเกิน โอ้ lapis เอาไว้ครับผม redstone เอามา เอาถ่านหน่อย โอเค โอเคเอาถ่านแล้วก็ มา สำรวจต่อแล้วกัน ผมไม่ลังเลเลยที่ผมได้ diamond ผมจะ craft อะไรเป็นอันแรก pickaxe นี่แหละ เฮ้ยอ้าว diamond ว้าวลูกรัก ลูกรัก ปั๊บเรียบร้อยโอ้โห รวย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  อ่ะ มันไม่ใช่ของความรวยผมป่ะ ไม่ใช่ของความรวยแล้วอะโหเอ้ย โอ้ เหมือนไม่ใช่ว่าสำรวจสำเร็จนะฮะโอ้โห ถือว่า ประสบความสำเร็จ คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ผมก็อยากจะพูดว่า skin ใหม่ผมก็กำลังทำนะแต่ยังทำไม่เสร็จที่ผมไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนเหมือนกันก็ติดตามรอชมนะก็กดกระทืบไลค์เยอะๆครับผมเพื่อจะเป็นคลิปมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ